ตอนนี้นะคะก็คืออย่างที่เห็นเรากำลังพลีชีพอยู่นะคะ <laughs> ใช้แล้วมันแดง <laughs> แล้วก็แสบคันคันคันมากตอนนั้นอะตอนนั้นก็คือยิ่งเจ็บยิ่งสนุกดึงจนตาเหล
ดึงปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ย
จักเหี่ยวเพราะว่ามันเป็นซีรั่มเป็นลูกรักคนใหม่พิมพ์จริงๆหนังไก่ลดลงไปเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพี่มิงแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ session เมาท์มอย topic น้องจักกะแร้กันนะคะ เป็นอีกหนึ่งอย่างมากที่คนนะชอบถามพิมมา <laughs> ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าพิมมาเลี่ยง topic นี้มานานมากๆแล้ว เราไม่กล้ามาทำอะเขิน แต่วันนี้นะคะจะเป็นการพลีชีพตัวเอง เราจะมาพูดถึงปัญหาที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ ผู้หญิงเกือบทุกคนเลยกังวลก็คือเรื่องทำยังไงให้จั๊กขาวเนียนไร้ขนไร้หนังไก่ ขอมาเล่าถึงประวัติการกำจัดขนของพิมพ์ก่อน ย้อนไปถึงช่วงที่สมัยเด็กๆยังอ่อๆเลยนะขนขึ้นอะที่แบบบอกแม่ว่า
เฮ้ยมาม้าพิมมีขนแล้วอะ
อย่างแรกที่พิมพ์ได้มานะคะ ก็คือเป็นที่โกนขนอะแม่ก็ซื้อที่โกนขนมาให้พิมพ์ใช้มาสักพักอยู่ แต่รู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือขนขึ้นไวมากแล้วเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจโกนทุกวันไงเราก็เลยมาหาวิธีใหม่นะคะ อย่างต่อไปที่พิมพ์อะซื้อมามันเหมือนแบบเป็นความ Amazing มากคือเป็นครีมกำจัดขน เคยใช้ไหมที่มันจะเหมือนเป็นครีมเลยนะทาในบริเวณที่มันมีขนอะแล้วมันก็จะมีไม้อันหนึ่งอะที่เราแบบปื๊ดขนทั้งหมดนั้นนะมันจะหลุดออกไปหมดเลยเว้ยพิมก็รู้สึกแบบว้าวเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าไอเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะแต่ใช้แล้วมันแดง <laughs> แล้วก็แสบคันคันคันมากตอนนั้นอะคิดว่าไม่น่าจะเหมาะกับพิมนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นที่แบรนด์ที่ยี่ห้อเขาหรือว่าเป็นที่ผิวของพิมนะตอนนั้นด้วยนะ ก็เสียดายตังค์มากนะ เพราะว่าซื้อมากระปุกนึงแต่ว่าใช้ไปได้แค่ครั้งเดียวเองนะคะ เปลี่ยนวิธีไปใช้แบบแหนบดึงขนเอาอะตอนนั้นอะเหมือนขนมันยังขึ้นมาไม่เยอะไงตอนช่วงแรกๆอะเนาะเราก็ยังถอนไหวนะคะ ก็คือดึงเป็นเส้นๆเอา พิมพ์อะเป็นคนที่โรคจิตมากเกี่ยวกับเรื่องการดึงขน ยิ่งเจ็บยิ่งชอบ ดึงเท่าไหร่ก็ชอบมากรู้สึกสนุกในการดึงขนไม่มีปัญหาเรื่องความเจ็บเกี่ยวกับการดึงขนเลยนะคะ ทนได้เลเวลแบบสูงมาก ตอนนั้นก็คือยิ่งเจ็บยิ่งสนุก ดึงจนตาเหลปัญหาที่พบนะคะก็คือจักเหี่ยวนึกออกไหมเราจะต้อง
เหมือนส่องอะแล้วก็ดึงปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้น้องเขาย่นน้องเขาเหี่ยวอ่ะพิมเสียใจมากเลยนะที่พิมทำแบบนั้นนะอีกปัญหาหนึ่งเสียใจพอๆกันเลยนะคือน้องจักเริ่มเป็นตุ่มๆหนังไก่อ่ะคราวนี้พิมก็แบบ รักแร้หนังไก่แก้ยังไง เพื่อนพิมนะคะแนะนำให้ลองไปแว็กขนเพื่อที่จะแบบ ปืดครั้งเดียวเจ็บครั้งเดียวแล้วเราก็สามารถอยู่ได้เดือน2เดือนเลยนะคะพิมรู้สึกว่าเหมือนพิมพบ เราเกิดมาเพื่อกันและกันอะพบเนื้อคู่ของพิมอะพิมรักวิธีการแว็กซ์ขนมากๆเลยนะคะรักมากเฝ้ารอวันที่ขนขึ้นเพื่อที่จะได้ไปแว็กซ์ขนอะยิ่งเวลาที่เห็นรากเห็นโคนของมันนะคะ ดึงขนออกมาปึ๊ดนึงแล้วแบบมีโคนขาวๆมีเลือดซิบๆอะมันเป็นความเจ็บที่แบบ โอ้ my god ชอบมากชอบมากจริงๆแต่สุดท้ายแล้วเราก็เหมือนจะทนความที่เราจะต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ไหวพิมว่าไม่ใช่พิมอะที่ทนไม่ไหวแม่พิมมาทนไม่ไหวที่เราจะต้องไปทำที่ร้านอยู่บ่อยๆแล้วนางอะเจอเซลล์โทรมาขายคอร์สแม่พิมเป็นคนที่เชื่อคนง่ายแล้วก็ซื้อเก่งมากๆเลยนะคะจบไปคอร์สเลเซอร์ขนคอร์สหนึ่งปัญหาขนของเราก็คือจบไปที่คอร์สนั้นนะคะพิมก็ไม่มีขนให้ไปนั่งคิดแล้วนะคะจริงๆก็แอบเสียใจนะเพราะว่ายังอยากแว็กขนอยู่คือมีคนเคยบอกมานะว่าการที่เราแว็กหรือว่าการที่เราไปเลเซอร์มันจะทำให้ปัญหารักแร้หนังไก่อะมันเนียนขึ้นริ้วรอยมันจะจางลงทำให้มันดูเรียบเนียนขึ้นแต่ว่าปัญหาเนี้ยมันก็ยังอยู่กับพิมมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะพิมไม่รู้ว่าจนกว่าเราจะพบทางสว่างของเรามันก็สายเกินไปสำหรับพิมแล้วหรือเปล่าคราวนี้พิมก็เลยต้องมาเร่งบำรุงจักแร้ของพิมกันนะคะมันก็คงไม่มีใครอยากให้รักแร้เรามันดูมีริ้วรอยดำคล้ำอะไรอย่างนี้เนาะอย่างแรกเลยอะที่พิมใช้นะคะเป็นวิธีบ้านๆเลยจำได้ search ในเน็ตนั่นแหละทำยังไงรักแร้ขาวหลายๆคนแนะนำให้ลองใช้มะนาวพิมก็ลองฝานมะนาวใช้ดูระยะหนึ่งมันช่วยเรื่องริ้วรอยจางลงจริงนะมันก็ทำให้ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะคิดว่ามันก็ work ในระดับหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่ ขี้เกียจหั่นมะนาวพิมก็เลยทำได้ไม่นานนะคะแล้วเราก็เลิกทำไปคราวนี้เพิ่งได้ครีมตัวหนึ่งของวัสลีนมาลองนะคะ เป็นครีมดูแลใต้วงแขนโดยเฉพาะเลยใช้มาเรื่อยๆติดต่อกันนะคะก็รู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องให้มันเรียบเนียนขึ้นไม่มีหนังไก่แล้วก็ใช้ง่าย <laughs> สะดวกกว่ามะนาวพิมเยอะอะด้วยความเป็นแบบหลอดๆแบบนี้ด้วยอะมันก็พกง่ายใช้ง่าย พิมรู้สึกว่าพอใช้ตัวนี้แล้วอะก็คือไม่ต้องใช้โรลออนเลยนะคะบำรุงได้ดีกว่าซึมง่ายแห้งเร็วมากพิมใช้แล้วก็แห้งๆออกไปข้างนอกได้เลยอะเพราะว่ามันเป็นซีรั่มที่เขาเคลมมาว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจน plus โอเมก้า 6 ที่ช่วยให้รักแร้ขาวกระจ่างใสและเรียบเนียน พิมจะใช้ในช่วงเช้านะคะก็คือใช้เสร็จก็คือแต่งตัวออกจากบ้านแล้วมันก็อยู่ได้ทั้งวันก่อนหน้าเนี้ยจะเป็นคนหนึ่งที่พกทิชชู่เปียก <laughs> ไว้คอยแอบซับ จักแร้ระหว่างวันใครเป็นปะพิมเป็นเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ต้องแหละเพราะว่าเขาเอาอยู่นะคะเรื่องคุมกลิ่นคุมเหงื่อก็คือได้เช้าจะลดเย็นเลยเลิศมากอันนี้ก็เป็นลูกรักคนใหม่พิมพ์จริงๆนะคะมันใช้ดีจริงๆก็เลยอยากมาแนะนำบอกต่อเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาคล้ายๆพิมพ์นะคะตอนนี้นะคะก็คืออย่างที่เห็นเรากำลังพลีชีพอยู่นะคะ <laughs> อย่างที่เห็นก็คือเราเลเซอร์ขนแล้วเนาะปัญหาเรื่องขนเราก็จะตัดออกไปนะคะจริงๆมันก็ยังมีขึ้นบ้างแหละ 2-3 เส้นบางๆก็ถอนเอาได้ไม่มีปัญหานะคะความเรียบเนียนก็ค่อยๆบำรุงกันไปที่สำคัญคือบำรุงทุกวันด้วยวัสลีนเซรั่มตัวนี้ สีม่วงลดหนังไก่วนไปนะคะให้รักแร้ขาวเนียนนุ่มพิมว่าพิมบิวมาได้ขนาดเนี้ยหนังไก่ลดลงไปเยอะมากขนาดเนี้ยพิมก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็รักแร้ตัวเองมากๆแล้วนะคะพิมคิดว่าการพลีชีพจักแร้ของเราควรจบลงเพียงเท่านี้นะคะอันนี้ก็คือประสบการณ์ทั้งหมดเคล็ดลับของพิมประสบการณ์ดีไม่ดีของพิมมาแนะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครๆหลายๆคนนะคะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้พิมมาทำมาแชร์มาเล่ามามอย topic อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกพิมมาด้านล่างได้นะคะยังไงพิมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องพิมด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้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 งวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะบ๊ายบาย